ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ตรัส สรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนาว่าพุทโธ มาลาดอกไม้หอม มาลาดอกไม้หอม ขอนอบน้อมสาพัญญู หาผู้น้อมถวาย หาผู้น้อมถวาย ฝ่าย